สวัสดีครับคุณผู้ชมในการเปิดโลกพระคัมภีร์ของเราในอาทิตย์นี้ อยากจะเน้นไปที่หนังสือเลวีนิติบทที่ 16 ความสำคัญของพระวิหาร กิจกรรมหนึ่งในแต่ละปี ที่เป็นวันสำคัญของชนชาติอิสราเอลในสมัยที่มีพระวิหารนั้น หนังสือเลวีนิติใช้คำว่าวันแห่งการชดเชยใช้โทษบาป หรือที่ภาษาฮีบรูเรียกว่าโยมคิปปูร์ วันชำระล้างบาป แน่นอนที่สุด ในแต่ละศาสนานั้นมักจะมีวันพิเศษ ที่กำหนดขึ้นเพื่อเราจะได้สามารถ ระลึกถึงสิ่งที่ได้กระทำในอดีต ในแต่ละปี เป็นพิเศษเพื่อขอโทษพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในศาสนาของชนชาติอิสราเอลในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนั้น โยมคิปปูร์หรือวันแห่งการชำระล้างเป็นวันสำคัญ วันที่มหาสมณะที่พระวิหาร จะกระทำกิจการเพื่อชำระล้างมลทินบาป เพื่อมนุษย์ จะได้เหมาะสมสำหรับพระเจ้าซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด วันแห่งการชดเชยใช้โทษบาปหรือวันชำระล้างมลทินนั้น ในหนังสือเลวีนิติได้พูดถึงกิจกรรมที่สำคัญก็คือ ก่อนอื่นใดหมด มหาสมณะ จะต้องชำระล้างมลทินของตัวเอง และลูกหลาน ของตระกูลสมณะหรือเลวี โดยที่ สิ่งที่จะใช้ต่อหน้าหีบพระบัญญัติก็คือ การถวายบูชา การชำระล้างด้วยเลือดของสัตว์ที่ฆ่าเป็นเครื่องบูชา จริงๆแล้วเลือดนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา เลือดนั้นเป็นเครื่องหมายของการรวมมนุษย์กับพระเจ้าเข้าด้วยกัน ใช้ประพรมประชาชนและประพรมบริเวณข้างในพระวิหาร เหมือนกับเชื่อมมนุษย์กับพระเจ้าให้คืนดีกัน ปกติในวันโยมคิปปูร์นั้นกิจกรรมแรกสุดที่ต้องทำก็คือ เขาจะใช้วัว เป็นเครื่องหมายของเครื่องถวายบูชา มหาสมณะจะใช้วัวเผาบูชาใช้เลือดของวัวนั้นชำระล้างมลทินบาปของตน และมลทินบาปของครอบครัวของมหาสมณะคือตระกูลเลวี การใช้เลือดเป็นเครื่องหมายของการประพรม การคืนดีขอชำระล้างจากพระเจ้า สำหรับครอบครัวสงฆ์ก่อน หลังจากที่ได้ชำระครอบครัวสงฆ์เสร็จแล้ว จะเป็นการชำระล้างประชากรที่มาร่วมในการ ฉลองวัน ชำระล้างมลทินโยมคิปปู เขาจะนำแพะสองตัว แพะใช้เป็นเครื่องบูชา ชำระล้างบาปของประชาชน ก่อนที่จะ จัดการกับแพะสองตัวนี้ในพิธีกรรมเขาจะมีการจับฉลากถ้าเห็นจากลูกศรที่อยู่บนจอนี้ ตรงนี้เป็นเครื่องมือสำหรับการเสี่ยงทาย การจับฉลาก แพะสองตัวนี้จะถูกเลือก ตัวหนึ่งสำหรับพระเจ้า อีกตัวหนึ่งภาษาฮีบรูใช้คำว่าลาอาซาเซ คือสำหรับปีศาจหรือความชั่วร้าย แพะจะถูกจับฉลากว่าตัวหนึ่งใช้เป็นเครื่องบูชา ใช้เลือดของแพะตัวนั้นเพื่อประพรมถวายแด่พระเจ้าแพะตัวนั้นจะต้องถูกฆ่าเพื่อเป็นเครื่องบูชา แต่แพะอีกตัวหนึ่งที่เป็นของอาซาเซนั้นซึ่งหมายถึงความชั่วร้ายหรือบาปหรือปีศาจจะไม่ถูกฆ่า สิ่งที่จะทำก็คือหลังจากจับฉลากแล้ว แพะตัวที่เป็นเครื่องบูชานั้น จะใช้เพื่อชำระล้างมลทิน ส่วนแพะตัวที่เป็นของอาซาเซ เขาเชื่อว่าปีศาจนั้นอยู่ในถิ่นทุรกันดาร มหาสมณะจะนำแพะตัวนั้นมา และจะวางมือสองมือลงบนหัวของแพะ แล้วจะประกาศสารภาพบาปทั้งหลายการละเมิดมลทินของประชาชนที่อาจจะได้ละเมิดต่อพระเจ้าบาปทั้งหลายนั้นมหาสมณะจะเอามือวางบนหัวของแพะแล้วสารภาพต่อหน้าประชาชน เหมือนกับสารภาพบาป ความชั่วร้ายใส่ลงไปในหัวของแพะ แล้วแพะตัวนี้ จะถูกขับไล่ไปในถิ่นทุรกันดาร ไม่ให้มันกลับเข้ามาใกล้กับที่ชุมชน เพื่อให้มันแบกบาปของประชาชนไปซึ่งเราแน่นอน เข้าใจความหมายของที่มาของคำว่าแพะรับบาป แล้วแพะนี้ก่อนที่จะไล่มันไป เขาจะเอาเชือกสีแดง ซึ่งอาจจะเป็นสีแดงที่เกิดจากการเอาผ้าป่านนั้นจุ่มลงไปในเลือด หรืออาจจะชุ่มเลือดหรือเป็นสีแดงจริงๆผูกไว้บนหัวของแพะที่เขาสองข้าง เพื่อให้เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่า แพะตัวนี้มีบาปของประชาชน เป็นเครื่องหมายภายนอก เพื่อบอกว่ามันได้แบกบาปของประชาชนและเขาจะทำหน้าที่ให้ลูกหลานเลวีขับไล่มันออกไปจากเมืองไม่ให้กลับเข้ามาแล้วถ้าใครเจอมันกลับมาให้ไล่มันไป อย่างน้อยเครื่องหมายของพิธีกรรมนี้แสดงให้เห็นว่า บาปทั้งหลายของประชาชนในแต่ละปีนั้น มหาสมณะจะสารภาพและผูกไว้บนหัวแพะ ฝากไว้กับแพะตัวนั้นแล้วไล่ให้มันไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารไปอยู่ในที่ของปีศาจหรือที่รวมของบาปไม่ใช่ในชุมชนของประชาชนซึ่งเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เชือกแดงที่ผูกอยู่บนหัวของแพะที่เขาสองข้างนั้น ความจริงจากพระคัมภีร์หนังสือของประกาศก เราเคยได้ยินเสมอว่า แม้บาปของเจ้าจะแดงอย่างชาติสกาเลต แม้บาปของเจ้าจะแดงเป็นสีแดงเข้ม แต่เรา จะชำระให้ขาวยิ่งกว่าหิมะ ความหมายของวันชดเชยใช้โทษบาปหรือวันแห่งการชำระมลทิน จึงเป็นวันสำคัญของชนชาติ เป็นวันของการคืนดีระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า การถวายบูชาต่อหน้าหีบพระบัญญัติของพระเจ้า การถวายกำยาน การนำเลือดเข้าไปประพรมที่บริเวณผ้าม่านที่ปิดส่วนข้างในสุด ที่เรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นเครื่องหมายของการชดเชยชำระ ใช้โทษบาปของประชาชน วันแห่งการชดเชยบาปนั้นจึงเป็นวันที่มีความหมายสำหรับชนชาติอิสราเอล เพราะแต่ละปีนั้นมนุษย์ทำบาปผิดต่อพระเจ้า จึงต้องมีวันพิเศษสำหรับการขอโทษเช่นนี้ แล้วเมื่อชำระล้างมลทินแล้ว บาปและการละเมิดทั้งหลาย ดูเหมือนจะต้องถูกขับให้ออกไปห่างไกล อย่าให้กลับเข้ามาในเมืองหรือเข้ามาใกล้ชุมชนอีก คุณผู้ชมครับ ในทุกศาสนา มีเรื่องของการชำระล้าง เพราะมนุษย์ต้องการจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่สะอาด เพราะเราเชื่อว่า พระเจ้าความเชื่อในศาสนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ ดังนั้นภาพลักษณ์ของการชำระล้างมลทิน พระวิหาร การขับไล่ความชั่วร้ายออกไป จึงเป็นเครื่องหมายของศาสนา เครื่องหมายของการศรัทธาในพระเจ้า และการที่มนุษย์พยายามที่จะอยู่ห่างไกลจากบาป และความบกพร่องและการเป็นมลทินทั้งปวง และเราจะพบกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ